เรื่องไหนพูดเรื่อง cool แล้วเนี่ยเอาไว้เป็นตอนต่อๆไปกันแล้วกันนะครับด้วยวันนี้เนี่ยเนื่องจากเรามีเวลาเหลือไม่มากแล้วคุณเด่นก็เตรียมอุปกรณ์มาเตรียมทีมงานมาสาธิตด้วยนะครับขอให้กล้องจับนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คืออะไรครับคุณเด่นที่กล้องจะจับอยู่ณจากนี้ครับเนี่ยฮะคือ
อันนี้ก็เป็นตัว
ครับ ครับ
ตัวที่เราเป็นเป็นเป็นโมเดลนะครับ
เนี่ยฮะเนี่ยครับ ครับ
คือที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยมันเป็นด้านหลัง
ฮะ ครับ ครับ
ของตัวโมเดลที่เราทำเป็น mock up ขึ้นมา
อ่า
เราอยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่า
ฮะ ฮะ
วัสดุที่แตกต่างกัน
ครับ
มันจะมีผลในเรื่องของการสะท้อนความร้อนการคายความร้อนเนี่ย
ครับ ครับ
ต่างกันแค่ไหน
อ่าอันนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเราจะสมมุติว่าสปอตไลท์
สปอตไลท์เป็นดวงอาทิตย์ครับ
เป็นดวงอาทิตย์นะครับและวัสดุที่สปอตไลท์นั้นจับอยู่นั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่
ใช่ครับ
นะแต่ต่างต่างชนิดกันอยู่
ถูกครับ
อ่าต่างชนิดกันอยู่นะครับเอาละครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับขอขอพลิกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะให้ มีมีการพลิกเพื่อจะให้ได้เห็นนะฮะอันเนี้ยตามหลักการที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ยว่าถ้าเผื่อวัสดุสีอ่อนนะฮะแล้วก็มีโครงสร้างของตัวเนื้อวัสดุเนี่ยที่มีความแตกต่างกันเนี่ย
ครับ
นะฮะการสะท้อนอะไรต่างๆก็จะแตกต่างกัน
ใช่ครับ
ถูกไหมครับถูกไหมครับนะฮะการสะท้อนก็จะแตกต่างกันฮะ
ครับพี่คือคือวันนี้เนี่ยไอสิ่งที่เราให้เห็นเนี่ยเราจะพิสูจน์ตัวคอนกรีตธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
กับ INSEE Coolcrete
ครับ
ที่เราจะบอกว่า
ฮะ
มันนำความร้อนได้น้อยมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านท่านใช้ตัว INSEE Coolcrete แล้วเนี่ย
ครับ
ภายในบ้านเนี่ยจะรู้สึกเย็นสบาย
ครับ อ่านะครับเอาละครับตอนนี้เรา สลับหมุนด้านแล้วนะครับหมุนเสร็จเรียบร้อยฟุบท่านกลับไปดูอีกทีครับ อ่าเด่นต้องต้อง อธิบายแล้วครับอะไรเป็นอะไรยังไงครับ
ครับจะเห็นได้นะครับว่าอันนี้คือด้านหน้าที่ตะกี้เรามีสปอตไลท์อยู่สี่ตัว
ครับ ฮะ อ่าฮะ
แล้วก็สมมุติว่าสปอตไลท์เป็น
ฮะ ฮะ
ดวงอาทิตย์
ครับ
ส่องเข้าไปเหมือนหลังคาบ้านเรา
ครับ ครับ
ไอตัวที่เห็นท่านเห็นตอนนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าเป็นด้านในของตัวบ้าน
ฮะ ครับ
นะครับเราก็มีตัวเทอร์โมมิเตอร์สี่ตัวเนี่ยคอยจับในวัสดุต่างๆอยู่สี่ชนิด
ฮะ ฮะ อ่า ครับ
เราจะเห็นได้ว่าถ้าทางด้านบนซ้ายเนี่ย
อ่าบนซ้ายครับ
บนซ้ายแล้วก็บนขวาแล้วก็ทางด้านล่างซ้ายเนี่ยจะเป็นวัสดุตัวใหม่ที่เราเรียกว่า
ครับฮะ ฮะ ครับ
INSEE Coolcrete
อ่า
ตัวนี้เนี่ยก็
ฮะ ฮะ
จะอมความร้อนน้อยสะท้อนความร้อนได้ดี
อ่าฮะ ครับ
คายความร้อนได้เร็วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ฮะ
สิ่งที่เราสมมติฐานก็คือว่าภายในบ้านน่าจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า
ครับ ครับ
ในขณะที่ตัวล่างขวาเลยก็จะเป็นคอนกรีตทั่วๆไปครับ
ฮะ ฮะ
แล้วเราก็ลองเปรียบเทียบวัดอุณหภูมิ
ครับ
โดยเรา ใช้ตัวสปอตไลท์เนี่ยเปิดในเวลาที่เท่ากันทั้งหมด
ฮะ ฮะ ครับ
เราลองมาไล่ดูทีละตัวดีไหมครับว่า
อ่าลองดูครับลองดูครับ
ตัวบนซ้ายเนี่ย
ฮะ บนซ้ายครับกล้องกล้องจับตามไปด้วยนะครับครับ
ซึ่งเป็นตัว
ฮะ
อินซีคูกรีตนะครับหนาหกเซน
ครับ ครับฮะฮะ ครับ
แล้วก็ บนขวานี่ก็เป็น
เดี๋ยวนะครับอันนี้
อินซีคูกรีตที่หนาอยู่สี่เซนเห็นไหมครับสามสิบห้า
อ่าบนขวา ห้าห้าองศา
อันนี้อันนี้บางกว่าเป็นไงครับ
สามสิบหกจุดสาม
อ๋อก็คือร้อนกว่า
ร้อยกว่า
ตัวนี้เราอยากจะบอกว่าถ้า
ฮะ
มีความหนามากขึ้นก็จะเป็นฉนวนที่ดีขึ้น
ฮะ ครับ
นะครับ
ครับสามสิบหกจุดห้าอ้าวครับอ่า
กับหกเซนกับ สี่จุดห้า เซนนะครับและลองแพนกล้องมาตรงตัว
อ่าจุดหกจุดสี่ฮะ ฮะ
ล่างขวานะครับ
ครับล่างขวาครับล่างขวาล่างขวานี่หนาเท่าไหร่ครับหนาขึ้น
เออขอโทษทีครับอ่าเป็นเป็นล่างซ้ายครับล่างซ้ายโทษที
ล่างล่างซ้ายอ่าล่างซ้ายล่างซ้าย
ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบเฉพาะ อินทรีคูกรีตกันทั้งหมด
ครับ อ้าวนี่เหลือแค่สามสิบสามฮะ
ตัวล่าง ตัวนี้หนาประมาณเจ็ดเซน
อ่าโอ้นี่หนาขึ้นอีก
สามสิบสาม องศา ถ้าเราไล่ไปเลยนะครับ
อ่า
สามสิบสาม นี่คือต่ำสุดเลย
อ่าฮะฮะฮะ
เมื่อเทียบกับตัวที่หกเซนก็คือถ้าขึ้นไปบนซ้ายนะครับ
ฮะ ฮะ ฮะฮะขึ้นขึ้นฮะแผนขึ้นนิดนึงครับแผนขึ้นนิดนึงครับครับผม
ค่อยๆขึ้นนะครับสามสิบสามเป็นเท่าไหร่ครับ
ครับ ฮะ
ก็เป็นสามสิบห้าถ้าไป
สามห้าเออ
บนขวา
ฮะ ครับ
ที่มันบางลงมาหน่อยอีก
ครับเหลือสามสี่ฮะนี่
อันนี้ก็จะต้อง
อ๋อสามหกสิ
ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าแค่สี่สี่เซนไงสี่เซนครึ่ง
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้มากสุดก่อนสี่เซนครึ่งนะฮะพอไปเป็นหนาขึ้นก็เหลือสามสิบห้า
ครับ ใช่
แล้วก็พอลงมาข้างล่าง อ่า
ซึ่งเป็นเจ็ดเซน
ก็ อ่าเป็นเจ็ดเซนซึ่งหนามาก
ก็จะบ้านจะเย็นสุด
ครับผมครับผม
กำลังจะบอกว่าถ้าเราใช้วัสดุตัวนี้เนี่ยโอ้
ครับ ฮะ
ลองกลับมาดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวตัวตัวนี้คือเป็นตัว
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้โหทำไมต้องเป็นตั้งสี่สิบเอ็ดอ่ะ
มันเป็นคอนกรีตธรรมดาครับพี่ยุ้ย
อ๋อ
แต่ว่าเราห่นาสี่จุดห้า
สี จุดห้าเซน
เซน
ฮะ
นี่คือคอนกรีตธรรมดา เปรียบเทียบที่ความหนาที่เท่ากันกับตัว
ฮะ
อินซีคูกรีตที่ สี่จุดห้า เซนเนี่ย
ครับ
ตะกี้เท่าไหร่ครับ ตรงนี้เป็น สี่สิบเอ็ด นะครับท่านผู้ชม
ครับ สี่เป็นสองขาครับผม
สี่สิบเอ็ดนะครับสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด
นะฮะหาเพื่อนมาดูนิดนึงฮะเอากล้องกลับขึ้นไปใหม่ครับกล้องแผนขึ้นกลับครับครับครับ
กลับขึ้นไปที่บนขวาครับ
ครับอันนี้ก็ สี่จุดห้า เซนเหมือนกันครับ
เป็นไงครับพี่ยุ้ย
เอ้ยต่างกันพอสมควรเลย
วัสดุต่างกันที่ความหนาเท่ากัน
อ่า
อินซีคูกรีตนี่ช่วยบ้านท่านเย็นขึ้นเยอะ
ฮะ เฮ้อเฮ้ออันนี้อันนี้
เป็นไงครับห้า องศาได้
เออครับครับนี่นี่นี่จากแหล่งความร้อนเดียวกันนะฮะคือสปอตไลท์ที่
ที่เราสมมติ
แรงเทียนเท่ากันเปิดพร้อมกันยิงเข้าไปในเวลาเดียวกันปานประหนึ่งเหมือนแสงอาทิตย์เลยนะครับซึ่งแสงอาทิตย์เนี่ยจะไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชังจะส่องเข้าไปที่ไหนยังไงเนี่ยก็ส่งไปเต็มๆตรงนั้นนะครับโอเคเอาละครับเดี๋ยวอันนี้อันนี้น่าสนใจฮะมาสรุปกันตอนท้ายนะครับตอนนี้ขอพักโฆษณาอีกทีครับ
ครับ อือฮึ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ INSEE Insight ในวันนี้นะครับ อยู่กับคุณขจรศักดิ์มโนทรัพย์ศักดิ์ครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายบริการเทคนิคลูกค้านะครับคุณเด่นนะฮะ
ครับ
เอ่อ ก็เมื่อกี้นี่คงเห็นแล้วนะว่าวัสดุที่ต่างกัน ความหนาของวัสดุต่างกันก็
ก็มีผลครับ
ฮะ
ในเรื่องของการความเป็นฉนวน
ครับ
ถ้าหนามากก็จะช่วยให้บ้านของท่านเนี่ยเย็นขึ้น
เย็นขึ้น
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วัสดุที่ต่างกันโดยความหนาที่เท่ากัน
อืม ครับ
อย่างที่ตะกี้เห็นนะครับ
ครับ ฮะ ฮะ
ว่าถ้าเกิดเราใช้คอนกรีตธรรมดาทั่วไป
ครับ
กับคอนกรีตที่มันเป็น INSEE Coolcrete ตัวใหม่ของเราเนี่ย
อ่า อ่า มันก็จะมี
ครับ
อ่า
ที่หนาที่ สี่จุดห้า เซนเนี่ยชัดเจนเลยครับว่าอุณหภูมิต่างกันห้าองศา
อ่า ครับผิดผิดกันขนาดไหนอย่างไร ผิดกันขนาดไหนอย่างไรเห็นไหมครับ
ห้า องศานะครับ
เห็นไหมครับ
ถ้าพี่ยุ้ย
ฮะ
ไปเทเพิ่มอีกนิดนึงเป็นเจ็ด
ฮะ
เซนเนี่ยเผลอๆได้ถึง
ฮะ
เจ็ดแปด องศาเลย
อืม นั่นคือความต่าง
โอ้โห
นั่นคือความต่างนะครับ
ใช่ครับ ความต่าง
นะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ เรา เอ่อ เรื่องของ Cool Crete นะฮะ C O O L เนี่ย Cool Crete นะฮะ C R E T E เนี่ยนะฮะ จะเป็นหัวข้อในการที่จะพูดคุยกันในตอนต่อไปนะครับ เพื่อจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกับเรื่องของ Cool Crete มากขึ้น
ครับ
นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่สาธิตตัวอย่างให้ท่านเห็นนิดหน่อยนะครับ ว่าเจ้า Cool Crete เนี่ยมันมีคุณสมบัตินะฮะที่จะกล้าพูดว่าเป็น Cool Roof แล้วทำให้ท่านเนี่ยมี Cool Life เนี่ยได้อย่างไรบ้าง
Cool Life
เพราะนอกจากความสามารถในการที่มันจะปล่อยให้ความร้อนจากแสงอาทิตย์หลุดเข้ามาในบ้านเนี่ยนะฮะ แทบจะเรียกว่ายากแล้วเนี่ยนะครับ การสะท้อนนะฮะซึ่งเป็นจุดสำคัญเลยนะฮะ
ถอนความร้อน
สะท้อนความร้อนที่ตกมาจากแสงอาทิตย์แล้วเด้งดึงออกไปด้วยนะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าเราใช้หลังคาสีอ่อนเนี่ยนะฮะอันนั้นก็นั่นก็นั่นก็
ครับ จากงานวิจัยเขาก็บอกครับว่าถ้าเกิดเป็นสีขาวเลยเนี่ย
อ่า อ่า
มันสะท้อนได้เกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เลยนะครับ
อ่าถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นอาคารของท่านเนี่ยถ้าเผื่อใช้ Cool Roof แล้วยังเป็นสีอ่อนนะฮะนั่นหนึ่งแล้วนะสะท้อนลงมา
สะท้อนกลับไป
เด้งออกไปนะหรือถ้ามันจะซึมเข้ามามันก็อาจจะคายความร้อนได้เร็ว
ได้เร็วขึ้น
หรือถ้าไม่อย่างนั้นมันอาจจะเข้ามาแต่ก็เข้ามาน้อยเหลือเกินนะเข้ามาน้อยเหลือเกินจนทำให้ท่านไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนความเย็นอะไรในบ้านของท่านให้มันมากเกินไปจนเปลืองไฟเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณเด่นเขามักจะชอบทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับนะฮะเพราะคราวหน้าเขาจะมาคุยต่อครับว่าแล้วที่มาที่ไปของเจ้า
ใช่ครับ
Cool Roof เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะฮะเราจะได้มาทำความรู้จักกับมันมากขึ้นนะครับติดตาม INSEE Insight ในตอนต่อไปว่าด้วยเรื่องของ Cool Roof นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณเด่นขจรศักดิ์มโนทรัพย์ศักดิ์และผมโอวาทลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ